สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้รวยคูณทองหนึ่งหกแปด Channel จะพาแกะซีลลุ้นเนื้อเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เหรียญเมตตา ว่าจะสวยงามสมการรอคอยหรือเปล่า จองตั้งแต่ปีที่แล้ว พระปลุกเสกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ มาแกะซีลแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สำหรับเหรียญเมตตารายการลุ้นเนื้อนะครับ ทางผู้สร้างการันตีเนื้อเงินในลังนี้ห้าเหรียญเลยทีเดียว สำหรับรุ่นนี้ ของสีขาวสวยงามนะครับ เรามาชมเหรียญแรกกันครับว่าจะได้เนื้ออะไรครับ อือหือออกสีทองทองครับเนื้อทองพระประธาน ขอบอัปปาก้าซาตินพิเศษ หนึ่งถึงเก้า หน้ากากนวะนะครับ เราไปลุ้นกัน นี่ครับ เนื้อทองพระประธาน ขอบอัปปาก้า เลขโค้ด สี่แปดหก ครับถือว่าสวยงามครับสวยงาม เนื้อทองพระประธานหน้ากากอัปปาก้าขอบเมตตาแบบนี้ ถือว่าโชคดีครับ ไปลุ้นกันเหรียญต่อไป ต่อไปครับลุ้นพร้อมๆกันครับ อือหือเป็นงานลงยาครับ ดูด้านหลังครับ เหรียญนี้ไม่มีห่วง ไม่มีห่วงครับ เป็นงานลงยา นี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ไร้ห่วง ทองแดงผิวไฟไร้ห่วง ลงยาไล่โทนสี ตั้งแต่สี จืดๆไปจนถึงสีแดงเข้มเลยนะครับ สำหรับทองแดงผิวไฟไร้ห่วง พิเศษถ้าเลขโค้ดหนึ่งถึงร้อยจะ ฝังพลอยสังคติแล้วก็ตอกโค้ดกิม ครับถือว่าคุ้มครับ จองลุ้นสามเก้าเก้า ไปครับไปชมเหรียญต่อไปกัน รายการลุ้นเนื้อ เหรียญที่สามครับ อือหือนี่ก็สวยงามครับ ลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ครับเนื้อทองพระประธานลงยาเขียว เหนียวซับ นี่นะครับต่อโคดวัดบ้านไร่ทุกองค์นะครับ ฝั่งซ้ายต่อโคดวัดบ้านไร่คุยพื้นแล้วลงยาเขียว เลขโค้ด เลขโค้ดสองสามสี่เป็นเลขเรียงครับเหรียญนี้ ลงยาเขียวเหนียวซับ ไม่ตัดปีกด้วยครับเหรียญนี้ถือว่าโชคดีครับ ครับพี่ๆท่านใดที่จองไว้กับรวยคูณทอง ได้เนื้ออะไร ก็ทักทายบอกรวยคูณทองด้วยนะครับ จัดส่ง ให้แล้วเป็นบางส่วนนะครับสำหรับคนที่จองกับรวยคูณทอง กับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ยังมีแบ่งปันนะครับกับรายการลุ้นเนื้อ เหรียญเมตตาหลวงพ่อทองสุทธสีโล น่าจะมีเมตตาบนและก็เมตตาล่างนะครับ สำหรับเหรียญเมตตา ราคาจองสามร้อยเก้าสิบเก้าลุ้นเนื้อ การันตีเนื้อเงินในลังห้าเหรียญ หน้ากากทองคำอีกต่างหาก เนื้อนวะ น่าจะเจ็ดหรือแปดเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ คลิปต่อไปจะรีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบว่าเนื้ออะไรสร้างเท่าไหร่ คลิปนี้แกะสดๆลุ้นเนื้อ ได้ต่างกันทั้งสามเนื้อนะครับก็ถือว่าโชคดีไป สำหรับรวยคูณทอง ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครจองไม่ทันก็ทักมาทีหลังได้นะครับรายการลุ้นเนื้อเหรียญเมตตา หลวงพ่อทองสุทธสีโล ยังพอมีแบ่งครับ สวัสดีครับ